สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยอยู่เกม House Flipper อี พี ที่สองกันแล้วนั่นเองนะทุกคนอ่า พี่กะว่าพี่จะทำอ่ายาวๆเลยแล้วกันเนาะ ยาวๆเลย <coughs> ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาอ่าตกแต่งไม่ใช่ตกแต่งสิอ่าจะมาทำงานนะ ใช่จะต้องหาเงินแล้ว เอาแบบอ่า นี่แล้วกันนะ เก้าพัน ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่าโอเคไป เริ่มทำงาน อ่านี่คืออะไรวะ นี่ก็จะอ่านนะซึ่งใครอยากอ่านก็อ่านแต่พี่ไม่อ่าน ไป โอเคมาแล้ว เก็บขยะก่อนเลยอันดับแรก เก็บขยะไป เออใช่ลืมอัพเลยนะไอ้ที่ฟ้าเนี่ยมันอัพ skill นั่นเองนะทุกคน ไอ้สีฟ้าเนี่ยมันเป็นการอัพ skill นะเออ แล้วก็อันนี้ไปเลย เพราะว่ามันจะเก็บไวขึ้นนั่นเองนะทุกคนไวขึ้นก็อัพไปเถอะ เพราะว่าไอเนี้ยมันหาง่ายอยู่แล้วเออ ถึงมันจะมีน้อยแต่มันหาง่ายอะนะ อันนี้คืออุปกรณ์ทั้งหมดนั่นเองนะทุกคน จะว่าดีมันก็ดีอะนะ อยากเก็บตังค์สักสองสามหมื่นนะ จะเอาไปทำบ้านให้มันแบบเท่ๆเลย สวยๆอ่ะ แล้วก็พี่ก็ได้ไปฝึกเล่นมาแล้วเนาะนิดๆหน่อยๆเล่นง่ายมากนะเกมนี้ เล่นชิวๆได้นะ ข้ามเวลาไม่ได้นั่นเองนะคนเพราะมันต้องใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะ นี่ข้ามเวลาได้นะใช่ใช้เวลา ไม่ได้เยอะมากหรอกนะถ้าขยัน เดี๋ยวเดี๋ยวจะย้ายตัวทำไมล่ะ ก็ทำความสะอาด เอาความสะอาดไปเลย ชึบโอเค นี่นี่อีกนี่อีก ยังไม่หมด อันนี้เป็นเศษผ้า มันไม่ได้มีแค่ห้องนี้ห้องเดียวแล้วทุกคนมีหลายห้อง หมดหรือยังเนี่ย อ๋อนั่นไง คันจมูก เป็นไรไม่รู้ เอ่ออีกแค่อันเดียวเออเอานี่ไงสี แค่เพิ่งอาทำสี่หกไว้แล้วก็เก็บ พวกผ้าอะไรนี่นะ ผ้าหรืออะไรก็ไม่รู้ดูแล้วจะเป็นเศษผ้า เก็บไป โอเค แล้วก็เก็บตรงนี้ไป โอเค แล้วมันก็ขายนะ โอเค มันให้ขายสีเหลืองไอ้สว่างสว่างก็ให้ขายไปเถอะ เฮ้อ ให้ขายไปเลย อัพอะไรวะ อืม โอเค แล้วก็ซื้อพรมมาสองพรม ใช่ไหมวะ อ่าใช่ คือถ้าเรากดมาแล้วเป็นรูปเหลืองๆขึ้นเมื่อกี้คือเรา ปลดล็อกแล้วก็ซื้อไปได้เลยนะ จัดให้มันดีๆดิ เออ อ่า แบบนี้ โอเค แล้วก็จัดโต๊ะด้วย จัดโต๊ะให้ด้วย อ่า แล้วก็โซฟา ให้มันตรงๆนิดนึง อ่ะ โอเค ได้อยู่ ต่อไปก็พบอีกผืนหนึ่ง ก็คือข้างในนี้นั่นเองนะทุกคน เราต้องเก็บขยะก่อนเลยอันดับแรก การทำความสะอาดบ้านที่ดีเนี่ยต้องเก็บขยะก่อนนะจ๊ะ เด็กๆ เก็บทั้งหมดหกชิ้น อ่า ไหนอีกว่า ขยะเอานี่ไง โอเค แล้วก็ขาย อันนี้ พรมยุคพระเจ้าเหา กดผิดนะเมื่อกี้กดผิด แล้วก็ทำความสะอาดหน้าต่าง ใช่หรือเปล่าเมื่อกี้ ลืม โอเคใช่ รอดไป รอดไป ว่าทำความสะอาดสองจุด ชุบ เกมนี้อาจกระตุกเล็กน้อยเนาะสำหรับเครื่องพี่ก็ เครื่องพี่เนี่ยค่อนข้างจะ เก่ามากๆแล้วเนาะ ให้ทำอะไรวะ อ๋อซื้ออะไรซื้อผมลืม ปลดล็อกไปเลยทุกคนไม่ต้องกลัวหรอกค่ะง่าย เนี่ยเห็นไหมมันก็ได้แหละหนึ่งอัน บางทีมันก็ได้เยอะบางทีมันก็ได้น้อยนะ แล้วแต่ ให้ซื้ออีก อันนี้ไปวางตรงไหนวะ อ๋อข้างนอก วางตรงนี้ อ่าโอเค โอ้ได้เสร็จแล้ว ได้เสร็จแล้ว อันนี้คืออะไรวะ เสร็จแล้วเหรอนะ เสร็จแล้ว โอ้โหแม่ง จากหมื่นหนึ่งกับแปดพันนี่แหละ คือผมมันขาดทุนมาก ไม่มีทุนเลยอ่ะ ก็อ่ะผมก็สำหรับ อ่า คลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนละกันเนาะ สำหรับคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเจอกันใหม่ไว้ได้ครับผม บ๊ายบายไปแล้ว จุ๊บๆ รัก เอฟ ซี ทุกคนนะครับ